สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตอนนี้เนาะเฮาก็ได้กลับคืนมาแล้วล่ะเนาะมาอยู่ที่แขวงบ่อแก้วเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็พอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งเงินมาให้เฮาหั่นซื้อข้าวซื้อของกินจำนวนหนึ่งเนาะไปให้กับท้าวคำฮักเนาะ ท้าวคำฮักก็คือเป็นเคสหนึ่งที่ว่าน่าสงสารเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเป็นคนพิการสายตาเนาะเบิ่งบ่เห็นนั่นน่ะ แล้วก็บ่มีญาติพี่น้องอีกพ่อแม่ ก็บ่มีเนาะเป็นน้องเป็นอ้ายเป็นเอื้อยก็บ่มีหั้นนะอาศัยอยู่นำชาวบ้านก็คือถ้าว่าอยากกินข้าวกินน้ำก็ไปหานวด นวดเส้นนวดเอ็นให้ผู้ที่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการมาเมื่อยหั้นนะ นวดให้เพิ่นเพิ่นเอาข้าวให้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นเนาะถ้าว่ามื้อใดที่ว่าบ่มีคนให้เพิ่นนวดให้เพิ่นคั้นเส้นให้ก็คือบ่ได้กินข้าวเนาะ สุดที่แล้วเฮาเมื่อก็ เห็นท้าวคำฮักก็นอนอยู่ซื่อๆนอนอยู่เนาะไปซอกนวดนั่นบ่ได้นวด อยากกินข้าวแต่ว่าบ่มีอันกินหั้นแหละนอนแบบ ถ้าว่าตื่นมาก็อยากกินข้าวหั้นเด้เนาะ อีกอย่างก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการบ่ได้หั้นนะ พิการสายตาเนาะไปจ้างหยังเพิ่นก็บ่เอาหั้นแหละเนาะ ก็เป็น กรณีหนึ่งที่ว่าลำบากพอสมควรแหละ ชุดนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้เฮาหั่นเป็นสะพานบุญให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะก็โอเค เดี๋ยวเฮาจะเอาเครื่องไปให้กับคำฮักก่อนเนาะ ซึ่งว่าจะมีหยังในมื้อนี้ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญคือท่านใดก็เข้าไปติดตามรับชมได้นำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเค เดี๋ยวเฮาออกเดินทางกันเลยเนาะ กาเนาะตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โธ่อากาศหนาวๆ ก็เจ้าผิงไฟอยู่หนาวเนาะ หนาวอ่ะ เปิดโธ่ ไฟอันนี้ก็บ่มีฟืนเด้ แม่เฒ่าดูดหยัง
อืม อุดหยังอุดยา
ดูดยา <laughs> ดูดยานะเฮ็ดหยังผู้เฒ่าตามมาหยังเอาขี้เจีย <laughs> นะเนาะ เฮือนของคำฮักคำฮัก จื้อเสียงครับบ่ ค่อยค่อยค่อย <laughs> เออนี่เดี๋ยวเฮาใส่ไม้ให้คำฮักก่อนเด้อ
โด
เฮาใส่ไม้ให้เลย
เออมันใส่ไม้แล้ว
<laughs> เอาสบายดีเพิ่นเด้อ
เออเอาเข้าใจ เออโอ้สบายดีเด้อ
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่นี่น่ะ
บ่เขาบ่เฮ็ดหยังมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังอะ
บ่
บ่หนาวอ่ะ
หนาว
หนาว
เออ
อ๋อโธ่
มีเครื่องนุ่งกัน
บ่มีเครื่องนุ่ง
บ่
อันเครื่องนุ่งเดี๋ยวนี้ผู้ใดเอามาให้
แม่นี่มัน น้องเขา ซื้อผักเอานี่นี่น้องเขามาแล้วนี่
เออน้องเจ้ามา
เออ
น้องสาวอ่ะ
เออน้องสาวเฮานี่
โอ้ผั
มันเอาเผยอยู่ตอนเพิ่งนี่
วเพิ่นก็มา
เออมันทิ่มแล้ว
ทิ่ม
เออ
ป้ากันติ
โอ้
โอ้ห้องเพิ่นออกมาก็ได้อะโอ้สบายดี
ก็บ่ฮู้แหละ
เออสบายดี
เจ้าแม่นน้องสาวคำฮักอ่ะ
นั่นแหละนี่เป็นเอื้อย
เอาเป็นเอื้อยเนาะ
อันนี้เป็นน้องสาว
เดี๋ยวนี้สิไปเนี่ย
บ่ไปยังอยู่ลิ้นซื่อๆนี่แหละ
อืม ก็ตอนนี้เอื้อยเจ้าก็มาอยู่เนี่ย
แม่นแหละ
มันอยู่นี่กันนี่แล้วก็จะมันจะกลับอยู่บ้านพวกนี้เขาบอกไปกับ
อยู่วันนี้ มาพี่ไหม มาพี่ อืม
นัดปุ่นกำเลือนกี่อูไม่นะปิดเยียน
ฮะโอ้เรายังบ่ฮู้จักเขาเทื่ออันชื่อหยังก็เอื้อยเจ้าน่ะ
งานนี่ก็บ่ได้ฟังความเร็วๆหนึ่ง
ฮะ
น้องคนนี้มันบ่ฮู้ความมันนั่น
นางเรือน อันนี้ชื่อลีเด้อ ยินดีที่ได้ฮู้จักเด้อ พอดีเฮานี่เคยมาช่วยคำฮักแหละเฮือนนี่ก็แม่นเฮาตั้งให้แหละ
เออแม่น
เออ เฮาเคยมาช่วย
วันนี้ เพื่อนหันมันบ่ดีแล้วก็มันบวกมันกินเบิดแล้วนี่
อันนี้อันเอื้อยนี่ปะพัวอยู่พุ้นบ่อยากเอาพัวบ่ดีพัวอันไปกินยามากินอัน
พวกมันบ่ดีนั่น
เดี๋ยวนี้กลับมาอยู่นี่ติ
แม่นแหละ
กลับมาก็ดีแล้วมาเบิ่งแยงคำฮักก็ตาบ่เห็นเนี่ยพิการตาเนี่ยบ่มีข้าวบ่มีน้ำกินนั่นน่ะ
โอ้แล้วนี่มันบ่ฮู้ความบ่ดีมันก็บอกหลายเทื่อแล้วก็มันอยู่ดีก็บ่ได้ฟังความเฮาแล้ว
คำฮักกินข้าวละ
มันกำลังกินข้าวนึง
กำลังกิน
เออ
กินหากันแล้วติ
แล้ว เขาก็ไปดูดเอาเงินก็ไปซื้อข้าวสารนั่น
เนาะได้จักโล
เออ เอานี่ปองดึงเงิน
ปองหนึง
เออปองดึงปอง20,000
ปอง20,000กีบ
เออ ยามเฮามีเขาซื้อเช้าเขาบ่มีก็เขาซื้อ ใส่เรือเขามันตะเห็นมัน
อืม เอื้อยเจ้าไปอยู่พุ่นนี่จักปีก็
มัน3 ปีแล้ว
3 ปี
เออ
อ๋อ ตอนไปอยู่พุ่นนี่เจ้าก็ฮู้ว่าไปอยู่ต้นเพิงน่ะ
ก็บ่ฮู้ก็ไปถามแกเขา
ฮู้
จักปีก็บ่ฮู้เลย
บ่ได้มีลูกติ
บ่
บ่มี
บ่ต้องเอาลูก
กินข้าวแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
กินออกหอย
ก็มันกินข้าวมันแล้วมันก็มันกำลังไปดวด อันอ้ายมึงมาพบเขา
อืม เนาะ แน่คำฮัก มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อเพิ่นส่งเงินมาให้เฮานี่ซื้อเครื่องมาให้เจ้า เพิ่นเป็นห่วงเจ้านะเพราะว่า ญาติบ่มีข้าวมีหยังกินน่ะแน่ เพิ่นก็เลยว่าส่งเงินมาให้เฮาซื้อให้เดี๋ยวนี้ข้าวสารก็ยังมีอะอยู่ในเฮือนน่ะ
บ่มี
บ่มีละ
บ่ข้าวสารนั้นเป็นกำลังบดตัวนี้
หมดแล้ว
เออ
ไปนวดเอาได้โปงหนึงหั่นมา
เออ
แล้วเอื้อยมานี่บ่ได้เอามา
บ่
บ่ได้เอามา
เออ แล้วก็ตัวมันทำมันนี่นะ
ก็ได้เงินมาอยู่ที่ไปอยู่พุ่น
บ่
บ่ได้
บ่
ไปมาหยังมาคือเปื้อนหมดซะน่ะเจ้าน่ะ
บ่ฮู้แล้วดอกคันนี้น่ะไปแปะกล้วยก็ไปซื้อหยังเขาบ่ฮู้เลย
ว่าเจ้าเนี่ยไปมาหยังมาคือว่าเปื้อนหมด
แล้วก็ไปนวด
ไปนวด
เออ
ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ติ
คือดู ส่งเข้ามาบ่ได้ด่วนบ่เป็นนวดหลายคน
น่ะ
เออ มันบ่นวดก็บ่มีเงินจ่ายคน
ได้เงินจักพัน
เอานี่ก็30,000บ่ซื้อข้าวสารก็ไปซื้อเกลือไปซื้อเกลือซื้อเพชรนั่นน่ะ
อ๋อ นวดให้เพิ่นคนหนึงนี่เพิ่นให้เท่าใดก็
นี่ก็ 5,000 5,000
อ๋อ แล้วแต่เพิ่นสิให้ติ
บ่เอาบางคนก็บ่ให้บางคนก็ให้บางคนก็บ่ให้มันติดดีเขาถามดิมันถามดีๆแล้วมันด่าพร้อมอีก
<laughs>
เออคำสั่งจะว่าแล้ว
ได้5,000ก็พอซื้อข้าวกินอยู่เนาะถ้านวดหลายคนเนาะ
เออ
เจ้าบ่ได้นอนเลยไปส่งนวดให้เขาน่ะ
บ่
อ๋อ
นอนก็นอนเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งก็นอนบ่เทื่อหนึ่งก็บ่นอนนะ
อืม
เป็นนวดเอาเขา
ในคำฮักเจ้าไปนั่งหั่นก่อนไป นั่งลง ยืนหลายเมื่อย <laughs> เฮาจิโลมนำเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาโดนแล้วหั่นน่ะ <coughs> โธ่ เดี๋ยวนี้เอื้อยเจ้ามาเนาะ
มาก็มาละล่านี่ก็ปอกเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เฮ็ด
ก็
เขา
เจ้าก็สิกลับไปเฮ็ดเวียกเพิ่นติมา
บ่
มาอยู่พี่นี่สิเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เขาบอกอัดอยู่ตัวเดียวไปยุ่งยุ่งผมซักจะว่าแล้ว
เฮ็ดไร่ปีสิออกมาพากันเฮ็ดไร่
บ่เฮ็ดให้ก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่ซากก็บ่กัน
มีให้เฮ็ดทุก
แล้วว่าซั่นเฮาสิเอาเงินเอาข้าวทางนั้นมากินซั่นน่ะ
ไปโลเฮ็ดเวียก
เออ
ปะติดด้นแล้ว
อืม
3-4มื้อนี้อัน
พวกอันนี้ไปหาห้าม แล้วเขาหิ้ง ว่าคนก็เป็นคนเทก็สร้างตัวก็ บ่ฮู้ว่า สิเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ฮู้
หน่วยมาเต้น
ป่าบ่เปรี้ยวครีก่อนอยู่
เถอะ
เอาแต่กินน้ำไม่กล้องหน่วย
เราน่ะเปียกมัดตือครีตุเปรียง
แม่นแหละคำฮักก็ว่าคำฮักไปซอกนวดไปซอกบีไปซาบ้านนะเพิ่นเอาข้าวให้ว่าซั่น เนาะ
บางคนก็ให้บางคนก็บ่ให้ให้เทื่อนึงก็เทื่อนึงก็บ่ให้ ก็ให้ซื่อๆก็จานตาผู้เดียว
อันไหนก็
เออ
จะว่าหยังก็ตะกี้เขาบ่ได้ยินดิ
เอาเขาว่าตรงนี้เขาคนบางคนก็ให้บางคนก็บ่ให้ก็ให้เทื่อนึงกัน <laughs> เทื่อนึงก็ให้เทื่อนึงก็บ่ให้เนี่ย
เอ
ก็ให้ตลอดนี่มัน
อ เวลาเขาไปนวดเขาเจ้าอันติ
เออ
บางคนก็ให้บางคนก็บ่ให้เนาะ
อย่างเขาค้านนวดนี่ ก็กินน้ำนองก็ได้ยามบ่ใคร ไปนวด
อ๋อ
นี่ก็กินก็ได้นะ
เนาะ ป้าซั่นน่ะ ไปรับจ้างเพิ่นก็บ่เอาเนาะคำฮักเนาะ
เออ
มีแต่ไปนวดได้เนาะ
เออ บางคนนวดลาวก็บ่ได้บ่ถามยากันเส้น เอายากันเส้นไปพร้อมของบ่มี
<laughs> ฮะ กินน้ำเจ้า เจ้าแม่นพี่น้องแล้วอะ น่ะ
แม่ของบ่มีแม่เขา คนหลาย
เนาะ ป้าเถอะ คำฮัก ข้าวหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มันบ่โดน
ข้าวสารจะหมดแล้วเนาะ
บดแล้ว
หมด
เออ
พอดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาเฮาซื้อมาให้
เออ
<laughs> เอาเนาะ <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือ เฮาหั่นเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญซื้อมาให้เนาะพอดีว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาแล้วก็ให้เฮานั่นซื้อเนาะซื้อมาให้เนาะ ไป เดี๋ยวอยู่นี่เฮาจิเอามาให้เนาะ
เออ
นี่ข้าวสารพอดีเฮาเอามากระสอบหนึ่ง อ๋อเดี๋ยว โอเค ข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาช่วยข่อยหาม แน่เดี๋ยวนี้เจ้ามาอยู่นี่เจ้าก็ช่วยคำฮักเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
บ่มื้อนึงอันค่อยจะไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแล้ว
โอ้เจ้าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
ไปนำผู้บ่าว
ไปนำผู้บ่าว
แม่นแหละ
เฮ็ดเวียกอยู่ไส
อยู่เวียง
แล้วคำฮักนี่ป้าอยู่นี่เลย
แม่นแหละ
เจ้าก็ส่งเงินมาให้ลาวได้ว่า
ถ้าเบิ่งกัน
แนวใดก็แม่นอ้ายน้องกัน ป้าลาวอยู่จังนี้บางทีลาวก็บ่ได้กินข้าวซำแหน่ ไปเอาข้าวในเลย คำฮักอยู่นอกคำฮัก
ลักของตุ้ย
โอ้โธ่หนักเนาะ นี่ คำฮัก
เออ
อันนี้แม่น หมีเด้อ
เออ
นี่เจ้ามานั่งพี่ก็ได้อะ ข่อยโลมน้ำหน่อยหนึง นั่งอยู่นี่ อึ๊บ เออ อันนี้มันหมีเด้อคำฮักเด้อ
อืม
แก๊สหนึ่งแล้วก็มีปลากระป๋องแพ็คหนึ่งนี่ นี่ แล้วก็มี ขนม เอาไว้กินเด้อ
เออ
ใจแดง
โอ้ขอบใจนะ
เจ้าเจ้า ซื้อหยังแล้วก็เจ้าน่ะข่อยลืมแล้ว เลื่อน
อันนี้มันเลื่อนวัน
แม่น เอื้อยแท้ๆเนาะ
เออแม่นแม่น
เอื้อยคิงๆเลยเนาะ
แม่น เออ
ตอนเจ้าไปอยู่ต้นเพิงเจ้าก็มาได้ส่งเงินมาให้คำฮักได้อะ
เออ
บางนึงก็ส่งก็บางนึงก็มีก็ส่งคันบางนึงบ่มีก็บ่มี
อืม
บางนึงก็ส่งสัก200,000 300,000นั่นแหละ
เนาะ
บ่ว่าที่เรา 3 แสน 2 แสน
แต่อันบ่ค่อยหาผู้เอาพวกช่วย
มันบ่ฮอด3แสนโอ้นี่ตุกจ้ะ อันนี้คุณก็ให้กูแสนนึงกูแสนนึงเดี๋ยวกู 3แสนบ่ว่า
อืม ก็ดีใจนะเรือนนะถ้าว่าเจ้าได้สูงมันน่ะเฮาก็อยากอันน่ะฝากทางเจ้าน่ะถ้าว่าได้ไปเวียกไปการนะถ้ายามมีซิเด้อถ้ายามบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะ ยามมีก็ส่งมาให้คำฮักแด่จักเล็กจักน้อยพอได้ซื้อแนวอยากแนวกินน่ะแน่ เพราะว่าคำฮักก็เป็นแนวนี้เนาะตามที่เราเบิ่งนำกันหั้นน่ะเนาะ ถ้าเราบ่เบิ่งแยงก็คนอื่นก็แฮ่งร้ายเนาะ คนอื่นก็เป็นคนอื่นคนไกลเด้ ขนาดเราเป็นเอื้อยน้องกันแท้ๆนะ ก็จะได้เบิ่งแยงกันเป็นอะไรก็ฮักแพงกัน นะ อันนี้มันเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามนะครับฮักเนอะ
เออแม่
เพิ่นส่งมา 2,000 บาท
เออ
เฮาไปซื้อข้าวสาร 2,000 บาทเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่1,200,000เฮาไปเปลี่ยนนะ แล้วก็ซื้อข้าวสาร950,000แล้วก็มาซื้อนี่ส่วนที่เหลือน่ะ นะ
เออโอ้ขอบใจ
ขอบใจเพิ่นได้เอา
โอ้โอ้ขอบใจเด้อ
ขอบใจเฮ็ดแนวใดขอบใจลองเฮ็ดเบิ่ง
โอ้ขอบใจเด้อไป
เอามือเอา เออ เลื่อนขอบใจเพิ่นนะเลื่อน ขอบใจเพิ่นนะขอบใจ
ใจไล่เนอะ
กะนั่นแหละถ้าว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็บ่ต้องถิ่มบ่ต้องปะกันเนาะ ดีใจนำคำฮักเนาะมีคนช่วยเนาะ
เออ เออโอ้ดีใจเด้อ
ข้าวสารเป่าหนึ่งเจ้าเห็นแล้ว
ใจไล่เนอะ
เออขอบใจเด้อให้
ข้าวสารเป่าหนึ่งเจ้าเห็นแล้ว
เออ
เจ้าจับแล้ว
เออ
บ่จับซิติ
จับเพิ่น
จับแล้วไปเบิ่งไปเฮาสิบอกยกไปอันนี้น่ะ เดี๋ยว ค่อย เบิ่งมาพี่ มาเบิ่งคำฮักจับเบิ่ง ข้าวสารเด้อนั่นเด้อ
เออโอ้ขอบใจเด้อ
หนึ่งกระสอบ
อันเขาเจ้ามันข้าวเดียวดีไอ้
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ด้วยเจ้ากินข้าวเจ้าข้าวเหนียวอ่ะ
เออ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนาะ
เออ
โอเคโอเค เอาบ่ซั่นเฮาจะได้กลับแล้วนะคำฮักนะ
เออโอ้ขอบใจเด้อ
ใจไล่เนอะไอ้เนอะ
โดย
สบายดีสบายดีเด้อไอ้เด้อขอบใจเด้อ
เจ้า เรียนกลับกันนะเรียนนะ
โอ้ย
เบิ่งเป็นอะไรคือเฮาบอกนะถ้าว่ามีเงินมีคำสิซะได้ซอกได้ไปเป็นหั้นนะก็บ่ต้องลืมน้องก็ส่งมาให้น้องกินจักเล็กจักน้อยแด่นะ
เออ
เพราะว่าก็น้องก็เป็นแบบนี้นะ
คันน้องเฮา คันน้องเฮาเราบ่ได้ความเฮานี่ครับทิ่มแล้วนะ
บัดมีก็ส่งบัดบ่มีก็บ่สร้างที่ว่าแหละ
โดย
คันน้องเฮาเนี่ยมัน ที่ความเฮานี่มันอยู่กับเฮาก็เรา บ่ฮู้ความเฮานี่เฮาทิ่มน้องเฮานี่
อันเรือน ครอบครัวอันอ้ายน้องเฮามีนำกันจักคนก็
มีตีสองคนนั้น
นี่มันจะเอาพวกจะเอาพวก
มีแต่สองคนเด้อ
เอาพวกละลาเนี่ย
อันเอื้อยผู้หนึ่งหัน
เขาลง
ไปอยู่อิสราเอลใช่
เขาบ่บอกไปนำหรือจะไปนำเขา
โอ้แสดงว่ามีสามคนน่ะ
มีสามคนเอื้อยผู้หนึ่งหัน ไปเอาผัวอยู่ไสฮู้ก็บ่ฮู้จัก
อยู่บกชุกกัน
มี3คนแต่ผู้หนึ่งไปเอาผัวทางไหนบ่ฮู้
บ่
แล้วผู้ต่อมาก็เป็นเจ้านี่
แม่นแหละ
ตัวเขามีที่สองคน
แล้วอันนี้ผู้ล่าสุดเนาะ
แม่นแหละอันนี้ผู้ร้านนี่
อันที่สองคน หนึ่งคนเอาผัวอยู่บกชุก
เอาผัวอยู่มกสุกอ่ะ
เออบกชุกชุก
ชื่อหยังก็
ชื่อ
ชื่อยังผม
ชื่อจัน
ชื่อจัน ถ้าเฮาได้เมื่ออยู่พุ่นเฮาสิลองไปถามเบิ่งนะ
เออ
อยู่มกสุก
มันเอาผัวอยู่นี่
บ่ฮู้เลยอะ
เกิดเป็นจะได้ก็บ่ฮู้เลยมีข่าวอัน
ตายฮู้ยังฮู้ก็บ่ฮู้ก็เขาบ่เข้ามา
เบิ่งถ้าว่าเฮาได้เมื่อสิไปถามเบิ่ง ชื่อจันเนาะ
เออมันสิจันเนาะ
แม่นแหละชื่อจัน
เป็นตัวเขานี่
โดย
อันนั้นก็เป็นเอื้อยเฮาแท้ๆอันนั้นเอื้อยคิงเฮานะ
รถตัวหน้าหรือปีหน้าเนี่ยกูจะไปหาก่อน กูไม่มีเงินจะไปหา
เอาผัวอยู่ทนเพิ่งผัวบ่มักเหมือนป่า4-5มื้อมาฮอดเฮือน
หาก็มาเสียมึงอ่ะ
แม่นแล้ว3-4มื้อนี่แหละมาเฮือน
เครื่องอันนี้อันนั้น
อันพัวบ่ดีพัวอันกินยามามันละละเล่งๆนี่
ก็นั่นเรื่องมันบ้าเนี่ยมันบ่ต้องกำ
เฮาบ่มักเฮาก็ปะ
โดย
ปะก็ว่าอยู่นำน้องนี่เบิ่งน้องนี่
มันบ่เก่งก็เปรี้ยง
ก็ดีแท้ก็ตามใจเฮาแท้น่ะเวลาเจ้าไปเอาผัวก็อยากให้คำฮักนี่ไปอยู่นำมันนะแบบเอาแล้วก็อยู่นี่ก็ย้าแล้วก็อยู่นำกันนะแบบเบิ่งแยงไปพร้อมอะนะ
เออแม่นแล้ว แล้วเขามากนี่แล้วคนมักนี่เลยก็
ถ้าเป็นไปได้ซะเยอะ
มาอยู่เฮือนโอ้ คนบ่มักเลยบ่มาเฮือนเฮากินนะ แล้วมักแล้ว
เอาเฮากลับก่อนนะซั่นนะ
เออ
กลับก่อนคำฮัก
ใจไล่นะไอเด้อ
เออโอ้ขอบใจเด้ออ้าย
เจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
โชคดีเด้อ
มาเด้อไผอยากกินขนมน่ะ มาไหม มามามา ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจเด้อลูก
U I
โอเคเอา
โอ้ยลอง
ขอบใจแล้วลูก
เดี๋ยวเราอ้นลองหมดเด้ ไปก่อนเสีย
อันนี้ยังไม่ได้เลยที่ เอา
จับสวยนะ
เอา ขอบใจแล้วลูก ขอบใจได้แล้วที่ได้แล้วเอาได้แล้วนี่
คุณกาย
ผู้ใดได้แล้วก็ออกไปเด้อ <laughs> ขอบใจนะ ขอบใจแล้วลูกขอบใจก่อน เอา เอาหน่อย เอา เอา เอาเลย เอา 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 เข้ามาไว้ เข้ามาไว้
ใจนะ
เอา เมื่อได้แล้วยังผู้นี้เอาขอบใจเด้อเฮ็ดแนวใด <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้กลับมาอีกเทื่อนึงก็คือเฮาได้รับปัจจัยจากผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นได้ส่งเงินมาให้เฮาหันซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะมาให้กับ คำฮักเนาะเพราะว่าเป็นเคสหนึ่งที่ว่าพิการตานะตอนนี้ก็คือเอื้อยของคำฮักเนาะก็คือชื่อเรือนเพิ่นนั่นป้ากับผัวแล้วก็กลับมาอยู่นำคำฮักเนาะแต่ว่าเพิ่นนั่นจะไปเวียกอีก จักหน่อยเพิ่นก็สิไปเวียกกันนะเนาะบ่ฮู้ว่ามื้อใดแต่ว่าเพิ่นว่าสิไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจบุญของเฮา อยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ สิ่งที่เพิ่นให้มาในครั้งนี้ก็ขอกลับไปหาตัวทานห้อยเท้าพันเท้าเนาะสาธุ โอเค สำหรับคลิปนี้เฮาก็ ดีใจเนาะที่ว่าได้เฮ็ดเป็นสะพานบุญอีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็ดีใจที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นไว้วางใจให้เฮาเป็น สะพานบุญอีกครั้งก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้มา เฮ็ดสำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขออวยพรใส่เนาะปีใหม่ปี 2024 เนาะขอให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ขอให้ โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเนาะสาธุโอเคสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี